ครับ แล้วก็ขั้นแรกนะครับ เราจะ include library Adafruit S H T สามสิบเอ็ด นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะให้ Adafruit S H T สามสิบเอ็ด เนี่ย ให้ชื่อว่า S H T สามสิบเอ็ด เพื่อเรียกใช้ฟังก์ชันของ Adafruit ตัวนี้ จากนั้นเราก็จะให้ประกาศขา V R buzzer แล้วก็ button นะครับ ที่ สามสิบหก สามสิบสาม แล้วก็ สี่ ตามลำดับ แล้วเราก็จะ in ค่าของ P M W เข้ามาเป็น library เป็นตัวแปรตามนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้กัน แล้วก็จะใช้ตัวนี้ตัว G P I O pin เพื่อควบคุมตัว R G B L E D แล้วเราก็จะประกาศค่า integer ของตัววาลตัวปุ่ม B แล้วก็ตัวไอ้ค่าปุ่ม B แล้วก็ค่าปุ่ม V R จากนั้นเราก็จะประกาศค่าให้ min กับ max มีค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฟังก์ชัน setup เราจะใช้ serial begin อยู่ที่ สามพันหกร้อย แล้วก็ใช้ pin mode ควบคุม button เป็น input pull up แล้วก็ pin mode V R เป็น input แล้วก็ใช้เอ่อ L E D L E D C attach pin buzzer ที่ P M W channel สาม เพื่อควบคุม L E D แล้วก็ทำ setup L E D C setup ตัวนี้ที่ P M W channel ศูนย์ แล้วก็ frequency แล้วก็ resolution แล้วก็ทำเหมือนกันทั้ง สาม ตัว สาม ขาก็คือ R G B ต่อมาเราก็จะใช้ loop เพื่อ test ของ S H T สามสิบเอ็ด ตามนี้ฮะ
ในฟังก์ชัน void loop นะครับ จะประกาศ t เป็น float อ่าเป็นเท่ากับ h s h t สามหนึ่ง เพื่ออ่านค่าอุณหภูมิ และใช้ void b และ void vr อ่านค่าปุ่มและ vr ตามลำดับ และประกาศค่า output vr เป็น int เท่ากับ map แปลงค่า analog ที่มีช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม จากนั้นจะเช็คค่าของปุ่มโดยใช้ if ซ้อน if โดยเมื่อกดจะทำตาม if else ที่กำหนดไว้ เสร็จแล้วจะเรียกใช้ฟังก์ชัน con เพื่อแสดงค่าสีค่าการปรับ range สุดท้ายใช้ serial print เพื่อโชว์บนหน้ามอนิเตอร์ และมีdelay หนึ่งพันห้าร้อย millisec ครับ
อ่าต่อไปจะเป็นส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เรียกใช้ในฟังก์ชันนี้นะครับผมก็คือเราจะประกาศใช้ void อ่า control R G B เพื่อ in ค่า R G B เข้ามาใส่เพื่อควบคุมความแล้วก็ควบคุมสีว่าเราจะโชว์สีไหน แล้วก็จะมีการใช้ P W M เพื่อควบคุมความสว่างของสีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันของ con ซึ่งฟังก์ชัน con เนี้ยเราจะใช้ในการโชว์ว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ระหว่างค่า range เนี่ยต้องโชว์สีอะไร อย่างถ้าน้อยกว่าเนี่ยก็จะเป็นฟ้าเข้ม ระหว่างกลางก็จะเป็นส้มอ่อน แล้วก็ถ้ามากเนี่ยก็จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเออถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะมีbuzzer เพื่อแสดงเสียงออกมาแจ้งเตือนนะครับผม ประมาณนี้ครับขอบคุณ